เลย โอ้โห หุ่มไปขึ้นไปไหมบัดนี้ สิไปตัวใดบัดนี้ จะขึ้นได้บ่ล่ะ เอาลองมึงมานี่มานี่ นี่แม่ขึ้นนี่ขึ้นกล้าบ่นี่ บ่กล้า อ้าวบ่กล้าก็ไปตัวพุ่น เอามา ไปบัดนี้ มาเลยมาเลย ชุ่ม ไม่ขึ้นตัวมือบ่อุโมงค์บ่ อุโมงค์ตัวนี้บ่กล้าบ่นี่ นี่แม่นี่ ขึ้นได้เบิ่ง เอาขึ้นนั่นมีตัวนี้ เอาขึ้นนี่บ่ นี่ยางมานี่ยางมาเลย ยางมาดิล่ะ ยางมาเลย ว่ามันยางไปเล่นนี่สิเดี๋ยวดูมันตันทางมันตันนะ มันเป็นหอซื้อ เฮ้ยมันมาขึ้นตัวพี่ ขึ้นตัวไต่พี่ขึ้นตัวล่างเลย ลงมา เอามือลงมาสั่น เอา นี่มาขึ้นนี่เบิ่งลองลงมา มาพี่มาพี่มาทางพี่ เอาขึ้นนี่ ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ไปขึ้นอุโมงค์นั่น เอาไปเลย มา มา มาเลยโอ้โห <laughs> ดีบ่อันนี้มวนเกินบ่ มาเลยมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย โอ้โหเก่งว่ะ โอเค